ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
กลับมาติดตามบันเทิง108นะคะ
อืม
อันนี้เลยถ้าใครอยากมีสีผิวกระจ่างใส ขาวสวย ลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็เอย่า Wonder White Open Rose เลยค่ะ ท้าพิสูจน์ใน 2 สัปดาห์ แล้วตอนนี้ลดราคาพิเศษอยู่ด้วย 50% นะ
อืม
รีบไปซื้อเลยคุณผู้ชมที่ร้านขายเครื่องสำอาง หรือว่าโทรไปก็ได้ค่ะ 0830747702 ถึง 5 แล้วนอกจากนั้นก็ด้านข้างของเราก็คือ
อืม
CoffeeMate กับแก้ว Happy Mug เห็นไหม
อืม
คนอยากได้มาก
อยากได้มากสวยๆน่ารักน่ารัก่
ใช อยากได้ก็ส่งเรื่องราวความประทับใจของคุณมานะ อย่างเช่นความรักที่เป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแรกพบ หรืออะไรก็ตามที่คุณซาบซึ้งประทับใจในความรักที่จบแบบ happy ending
รักอมตะอืม
แล้วก็ส่งมาแชร์นะคะ ผ่านทาง Facebook ค่ะ เข้าไปที่ facebook.com/coffeematethailand หรือส่งผ่านอีเมลก็ได้นะคุณผู้ชม อีเมลที่ coffeemate.thailand@gmail.com ขึ้นหน้าจอแล้ว
ขึ้นน่าจะละอืม
ใช่ 50 ท่านแรกที่ส่งเรื่องราวความรักของท่านมาเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับแก้ว Happy Mug ไปเลย แล้วก็ในบรรดาของคนที่ส่งมาทั้งหมด ถ้าใครมีเรื่องราวที่ประทับใจที่สุดคนนั้น 1 คน
อือฮึ
จะถูกนำเรื่องราวไปเป็นมิวสิกวิดีโอ
นี่โทครับ
ที่ร้องโดย
พี่ปุ๊อัญชรี
จงคดีกิจนั่นเองเธอคือความสุขของฉัน
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะเธอคือความสุขของฉัน
ใช่นะคะอย่างเอิร์กอะเอิร์กก็มีเรื่องราวอันนึงมาเล่าอันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะรีบส่งไปเหมือนกัน
อืม
เป็นเรื่องราวของคุณตาคุณยายคู่หนึ่งที่แบบแต่งงานอยู่กินด้วยกันมาแบบนานมากพี่พศแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยพออยู่ด้วยกันมาแก่ๆคุณยายก็กลายเป็นอัลไซเมอร์
อือฮึ ใช่ อืม
ก็มักจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะจำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้
คุณตาก็ดูแลตลอดเลยนะ ถึงแม้ว่าจะแบบแก่มากแล้วอะนะคะ
ใช่
ก็คือคุณตาก็แก่พอกันนะแต่ก็ดูแลเก็บที่นอนให้หาข้าวหาน้ำให้อะไรต่ออะไรอ่านหนังสือให้ฟัง
อือฮึ
แล้วบางครั้งมันก็จะมีคนเป็นอัลไซเมอร์บางทีเขาจำอะไรไม่ได้ก็จะหงุดหงิด
ใช่
เวลาหงุดหงิดคุณตาก็ไม่หงุดหงิดตามนะ คุณตาก็จะบอกว่า ใจเย็นๆนะจ๊ะยายตาอยู่ข้างยายเสมอ
จ้ะ จ้ะยาย จ้ะยาย
ซึ้งนะพี่
เซิงเซิง
คือแบบเนี่ยอย่างเงี้ยจะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะส่งไป
ไม่แต่ เออเออเออสังเกตมาคนสมัยก่อนน่ะเขารักกันจริงๆนะรักแบบรักอยู่จนแก่จนเฒ่านะแบบว่าก็รักกัน
คือเขาเรียกไม่มีเงื่อนไขจริงๆ
ใช่
คือไม่ว่าอีกคนจะเป็นอะไรยังไงคือไม่มีเงื่อนไขจริงๆ
รักแต่คนสมัยนี้ เลิกรักเลิกรักเลิกเร็วมาก
คือมันเป็นความรักโดยปราศจากข้อแม้
ใช
ซึ่ง่เป็นความรักที่เรียกว่าบริสุทธิ์จริงๆนะคะถ้าเผื่อว่าปราศจากข้อแม้ไม่แต่นั่นแต่นี่ฉันรักเธอแต่เธออย่างนั้นแต่เธออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกคุณมีเงื่อนไข
ใช่ อืม ไม่สมัยนี้มันหากันง่ายไง